นิทรรศการศิลปินแห่งชาติ มาดูกันนะคะว่า
ประจำปี สองห้าหกหก นะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้าย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าข้างในมีอะไร เริ่มจากโซนนี้ก่อนเนาะ เป็นด้านหน้าจะเป็นองค์อัครศิลปิน แล้วก็องค์วิศิษฏศิลปิน
ค่ะ ตามพี่กุ้งเลยจ้า
บางคนเอ๊ะอาจสงสัยทำไมเป็นศิลปินแห่งชาติพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือกว่ากว่าเราจะคัดแล้วก็ประกาศอ่ะ ก็คือจะยังไม่ได้เป็นปัจจุบันก็คือจะเป็นปีปีเก่าๆเนาะ แล้วก็จะเป็นตามสาขาทางด้านต่างๆ
ปฐมบทนะคะ
วันศิลปินแห่งชาติจะตรงกับวันที่
วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ทุกปีนะคะ มีหลายสาขา
เริ่มจากตรงไหนก่อน
ตรงนี้เลย ว้าว
ตรงนี้ก็จะเป็นผลงานของศิลปินแห่งชาติเนาะ อันนี้ นี่จะเป็นของของอาจารย์สุสาครใช่ไหมคะ ของอาจารย์สุสาครชายชายเสมศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ประณีตศิลป์เครื่องประกอบฉาก
นี่ ศิษย์ไม่มีครูเหมือนงูไม่มีพิษ ว้าว ไปกันต่อ
อันนี้เป็นนายโยงเนาะนายโยง
นายโยง <laughs>
อันนี้ก็จะมีจอที่นายโยงพูดให้เราฟังแล้วก็จะมีรางวัลที่นายโยงเคยได้รับด้วย อันนี้เราก็จะได้เห็นของจริงเลยนี่ก็จะเป็นเครื่องดนเครื่องนี่เป็นอุปกรณ์นี่ที่ที่เล่นฉ่อยเนาะ
นายโยงนี่เกิดนี่เป็น ใช่ ใช่ค่ะ นายโยงเกิดที่ไหนคะ พิษณุโลก
อ๋อนายโยงเป็นคนพิษณุโลก
อ้าวเขา
อ่านสโลแกนนายโยงอ่านสโลแกนนายโยงหน่อย
ความรู้มีอยู่รอบตัวจงอย่ากลัวกันเลยลูก อุ้ยน้ำหยดลงมาเลย
อืมเป็นนายโยงปีนได้รับเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงการแสดงพื้นบ้านและเพลงฉ่อยไปเดี๋ยวเราไปชมท่านต่อไป
ว้าว อันนี้มาอยู่ที่ action
ตรงนี้จะเป็น
คืออะไรคะ
ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงภาพยนตร์แล้วก็จะมีอันนี้เป็นอุปกรณ์ถ่ายทำภาพยนตร์ให้เราได้ดูแล้วก็มีนี่เป็นโปสเตอร์หนังแบบเก่าๆเลยเนาะเดี๋ยวนี้ก็หาดูยากแล้ว อันนี้ก็จะมีผลงานที่เป็นภาพยนตร์ตั้งแต่สมัยเป็นขาวดำเนาะที่ที่จอก็จะมีแสดงให้ดู น้องปอสโลแกนของ
คะ
ของรองศาสตราจารย์บรรจง อ่านอ่านสโลแกนหน่อย
อ่ะ โลกเก่าความเป็นศิลปะคือความงดงามสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นแต่โลกใหม่นะคะจะเป็นภาพยนตร์ สื่อสร้างสรรค์เป็นปรากฏการณ์เป็นศิลปะความงามที่เกิดขึ้นเอง อันนี้ชอบมาก เพลงนี้ปอชอบ อุทยานดอกไม้
ของ จ่าโทหญิงปียนันท์สุนทรจามรนะเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนักร้องเพลงไทยสากลลูกทุ่งสโลแกนของ ของท่านคือ
ทำทุกสิ่งให้ที่สุดและไม่ให้มีใครเดือดร้อนนะคะ
อันนี้จะเป็นแบบเครื่องแผ่นเสียงสมัยโบราณเลยเนาะแล้วก็มีแผ่นเสียงด้วย เราก็จะได้เห็นแบบเออหน้าปก ที่เป็นแบบสไตล์สมัยก่อนอะ แล้วก็จะเห็นแบบเออการแต่งตัว ฟอนต์ตัวอักษรที่เป็นแบบตอนนี้เราหาชมยากแล้วนะ มีวิทยุมีเทปคาสเซ็ตแบบเออเป็นของโบราณเลยอะ นี่ก็เพิ่งเคยเห็นแผ่นเสียงนะเนี่ย <laughs> สวัสดีค่ะ
<laughs>
อันนี้ไลฟ์สดกันอยู่ <laughs> มาได้เลย
อันนี้นะคะเฮ้ยอันนี้ก่อน
อืม อันนี้เป็นท่านสมบัติแก้วสุจริตศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนาฏศิลป์ไทยโขนละครนะคะ ก็จะมี เศียรพ่อแก่เนาะ แล้วก็มี
ใช่เสียงว่า
มีไม้ไม้เท้า แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโล่รางวัลที่ท่านเคยได้รับนะ
โอ้นี่นี่นี่อันเนี้ยที่วัด ที่วัด
นี่น่าจะเป็นงานไหว้ครู
ใช่ดู
คลุกคลี กับการดูการฝึกซ้อมดูการเล่นอะไรมาเยอะๆแล้วก็ออกปฏิบัติการ
มีไม่มีคนตอบไลฟ์สดเรามาด้วยนะคะ
อืม อ่าอ่านไลฟ์สดหน่อย ตอบตอบไลฟ์สดหน่อย
ไลฟ์สดบอกว่า
เพราะว่าอะไร
อ๋อ
เข้าร่วมใช่ไหมโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเดินชมไปเรื่อยๆนะคะ เนาะ
มีคนคนดูเยอะอยู่
ตรงนี้ ตรงนี้อ่าของอาจารย์สมบัติอ่ามีสโลแกนว่ายังไงคะ
ตรงเวลารักษาที่มีน้ำใจนะคะ
ไปเราไปชมท่านต่อไปกันต่อ ตรงนี้จะเป็น
นี่
นายประสาทพรภูสุสินธรนะคะ จะเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์นะคะ ตรงนี้ก็จะมีผลงานของท่านเนาะที่ท่านได้ได้เขียนหนังสือไว้ แล้วก็จะมีรางวัลที่ท่านได้รับ นายวศินทร์อินทสะ ศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์นะคะ
พระพุทธเจ้าตรัสว่าธรรมนั้นแลประเสริฐที่สุดในหมู่ชน ทั้งในบัดนี้และภายหน้า บัณฑิตทั้งหลายย่อมฝึกตน เราก็ต้องฝึกต่อไปนะคะ
ปีนี้มีวรรณศิลป์สองท่านใช่ไหมคะ อ๋อ มีสองท่าน อีกท่านหนึ่งน้องปออ่านสโลแกนหน่อย
อีกท่านหนึ่ง ท่านชื่อว่า นายประสาทพรกุสุภูสุสินธรนะคะ ก้าวให้ยาก ก้าวให้ข้ามเลยความหวัง ตั้งใจตั้งต่อเนื่องถึงเบื้องหน้าทุกทีไปให้มีทุกที่มา จากเห็นว่าชีวิตนั้นแสน สิ้น ไอ้แสนสั้นนัก
สั้นนะ
เป็นนักไลฟ์มือใหม่นะคะ ก็เลย นี่
อันนี้เป็นท่านชัยยะทางมีศรีศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยนะคะ
เฮ้ยระนาดค่ะ ตอนเด็กเคยเคยตีระนาดกันไหมคะ เขาบอกว่าตรงเวลาแล้วหน้าที่มีน้ำใจนะคะ ว้า
ตรงนี้ท่านจะเป็นจะเป็นท่านวิภาวดี
ว
พัฒนาพงษ์พิบูลศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์สถาปัตยกรรมภายในนะคะ
โหดูสวยมาก
อันนี้น่าจะเป็นหน้าปกหนังสือที่ท่านได้ลงเนาะ
Business Traveler เยอะแยะนะคะ Hospitality Design Journey Cool Hotels นะคะ เยอะแยะมาก
สโลแกนของท่านคือ
จำไว้เสมอว่าผลงานที่สำเร็จในวันนี้คืออนาคตของเราในภายหน้าภายหน้านะคะ ฉะนั้นงานแต่ละชิ้นจึงต้องทำให้ดีที่สุด การที่จะทำให้ผลงานออกมาดีที่สุด ต้องเป็นคนที่
เบื่ออะไรง่ายๆ
อืม
จะได้หาทางทำอะไรที่มันตื่นเต้นและแปลกใหม่เสมอ ในขณะเดียวกัน ความสวยงามจะไม่ลึกซึ้งและยั่งยืน ถ้าไม่สามารถตอบโจทย์การใช้สอย นี่คือหัวใจของการออกแบบ
โอ้
โอ
แล้วเราจะไม่เบื่อเลยค่ะ <laughs> แล้วก็
้ <laughs> ความเป็นศิลปินเนอะก็จะมีแบบว่าแบบนี้ นี่พี่โจ
โอ้
พี่โจ พี่โจได้รับ อ่า เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนาฏศิลป์สากลค่ะ
เฮ้ยขอถ่ายรูปก่อนนะคะ เขาบอกพี่โจบอกว่าทำทุกวันให้มีคุณค่า เพราะจะทำให้รู้ว่าเรามีคุณค่าในทุกวันนะคะ
อืม
นี่มันนางแบบพิศวาสหรือเปล่าคะเนี่ย
ด้านในมีอะไรเราแอบไปดูสิ
โหมโรง
อ๋อ โรง โรงมหรสพ อันนี้ก็คือสามารถมานั่งชมได้ แล้วก็จะมีจอให้เราชมการแสดง นี่ อ๋อ นี่จะเป็นการแสดงร่วมสมัยที่พี่โจ้น่าจะแบบออกแบบ กำกับการแสดงเนาะ
ไปกันต่อดีกว่าค่ะพี่กุ้ง
ตรงนี้จะเป็นศาสตราจารย์เกียรติคุณกัญญาเจริญสุภกุล ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์สื่อผสมนะคะ ตรงนี้ก็จะมีอุปกรณ์วาดภาพของท่านเนาะ ถ้าใครอยากเห็นของจริงต้องต้องมาชมในนิทรรศการ แต่ว่าวันนี้วันสุดท้าย แต่ว่าวันนี้วันสุดท้าย
นะคะ ก็เหมือนการเริ่มฝึกเดินทางทางการที่สุดคือสภาวะในใจคนค่ะ สวัสดีค่ะคุณคนทางบ้านเห็นนะคะพี่ พี่อะไรนะ
อันนี้จะเป็นเป็นโซนของน่าจะท่านสุดท้ายแล้วเนาะเป็นอาจารย์ทวีบุรณเขต
พี่นู่น อันนี้คนนึงหรือเปล่า
เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ประณีตศิลป์ช่างปั้นหล่อ ผลงานที่สำคัญของท่านก็จะเป็นพระพุทธชินราชค่ะ
ชอบมาก
แล้วก็
สวยมากค่ะ
อืมอันนี้ก็คือจะเป็นเป็น ที่ท่านหล่อ พระพุทธชินราช สโลแกนของท่านคืออะไรคะ
สร้างทุกอย่างด้วยมือเป็นเรื่องที่ยากนะ แต่มียากยิ่งกว่าก็คือให้อยู่ยืนนาน แต่ว่าทำไมคะ ผมทำได้จริง แต่ไม่เหมือนเปียบหรอกครับมีผิดเพี้ยนไปบ้าง แค่จำลองให้เหมือนกันจริงๆ หายากมากครับ ฝีมือคนโบราณ ฝีมือชั้นครูบรมครูทีเดียว ผมจำลองมาใกล้เคียงกว่าของคนอื่นเท่านั้นเอง ว้าว ถ้าเราอยากจะไปดูต้องไปดูกันค่ะ ว่าเขาจะบอกว่าท่านบอกว่าเหมือนเป๊ะ ยังไงคะพี่กุ้ง
อืม นี่ท่านขนาดทำไม่เหมือนนะยังแบบว่า ยังแบบว่ามีความสมบูรณ์สวยงามอ่ะจะมีจะมีองค์จำลองให้ดูทางด้านนี้นะคะอันเนี้ยเราเคยเราเคยไปบ้านอาจารย์มาแล้วที่พิษณุโลกสามารถไปดูในอ่าในในในช่องได้ค่ะเคยลงเอาไว้แล้ว ตรงเนี้ยท่านก็จะดูในเรื่องความสมมาตรสมส่วนขององค์พระพุทธรูป
อ่าแล้วพี่กุ้งเคยไปไหมเหรอคะ
ที่ ใช่พี่เคยไปมาแล้วแล้วก็ลงไว้แล้วสามารถไปดูย้อนหลังได้นะคะตอนนี้ท่านก็ยังเปิดบ้านให้ชมได้เรื่อยๆค่ะ
ที่ไหนคะ
สามารถไปชมได้ที่พิษณุโลกค่ะก็คือสามารถไปกับ
เอา
องค์พระพุทธชินราชองค์จริงได้ที่วัดใหญ่เลยแล้วก็สามารถไปดูที่ที่อ่าพิพิธภัณฑ์ของ ของเขาเรียกอะไรนะอาจารย์จ่าทวีเนาะเขาเรียกลุงจ่าส่วนใหญ่เขาจะจะรู้จักกันในนามลุงจ่า
ที่ที่พิษณุโลกนะคะ
ท่านท่านใดสนใจสามารถสามารถเช่าบูชาได้ที่บ้านจ่าทวีบูรณเขต
อืมใช่ถ้าถ้าแบบว่าอยากเช่าบูชาองค์พระพุทธชินราชที่สวยงามก็สามารถไปเช่าได้
อันนี้จะเป็นหออาจารย์กัญญาค่ะ สวยมากเลยปอชอบแบบเป็นการเป็นการผสานสีแต่ว่าถ้าให้ปอทำก็คือปอทำไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นแบบนี้ <laughs> เป็นแบบอะไรก็ไม่รู้
อันนี้จะเป็นผลงานทัศนศิลป์สื่อผสมของอาจารย์กัญญาค่ะ
แต่แต่ท่านทำแล้วดูแบบเป็นศิลปะมาก แต่ถ้าปอทำก็คือ
<laughs> เป็นศิลปะปอเป็นศิลปะค่ะ
ไม่ได้
คือเขาบอกว่าศิลปะไม่มีผิดไม่มีถูกน้องปอทำได้นะ
<laughs> ไม่แต่มัน
คือ คือปอมาดูแล้วได้แรงบันดาลใจปอบอกปอได้แรงบันดาลใจในการกลับไปทำใช่ไหม <laughs> ถ้าใครถามบอกว่าหนูได้แรงบันดาลใจมาจากที่นี่ค่ะ
มาจากใครคะอาจารย์กัญญาค่ะ
<laughs>
<laughs>
ก็เดี๋ยวปีหน้าเราพบกันใหม่เนาะ
ค่ะ ปีหน้าในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
หกสิบเจ็ด ผลการคัดเลือกออกหรือยังเราไม่แน่ใจนะน่าจะยัง
ออกหรือยังคะ ออกเดือนสิงหา
อ๋อออกประมาณเดือนสิงหาเราก็ต้องรอติดตามข่าวได้นะคะ
ค่ะ ติดตามได้ที่ไหนคะพี่กุ้ง
ที่ Facebook กรมส่งเสริมวัฒนธรรมแล้วก็เว็บไซต์นะคะกรมส่งเสริมวัฒนธรรมค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้
น้องป๊อปปี้และพี่กุ้งไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
<laughs>